ค่ะพี่ไปวันคิดถึงพี่ไปนะ แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเขาเป็นแฟนวันคุณบิ๊กจะไม่ให้วันร่วมงานเหรอคะ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ ถ้าคุณวันมีแฟน ผมจะได้หักห้ามใจครับ
พี่ดูสารรูปตัวเองก่อน ว่างจากขับวิน พี่ก็ไปเป็นกรรมกร อนาคตของพี่มันอยู่ตรงไหน
โอ้โห รถเป็นไรอีกเนี่ยโอ้ย สายอีกแล้ว ฮัลโหลคุณออมครับ วันนี้ผมเข้าสายหน่อยนะครับ พอดีรถเสียครับ ครับครับครับ จะมีวินไหมเนี่ย เฮ้ย
ฮัลโหล ไม่ได้เลยอ่ะ วันไปสมัครที่ไหนเขาก็บอกว่าเต็มแล้ว ค่ะพี่ไป ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้เสมอ ค่ะพี่ไป วันคิดถึงพี่ไปนะ แค่นี้ก่อนนะคะ
วันเป็นไงได้ไหม
ไม่ได้ เต็มหมดนะสิ
แล้วเมื่อกี้โทรหาใครอ่ะ
เออโทรเช็คงานเฉยๆอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดช่วงนี้พี่วิ่งวินเสร็จพี่ก็รับจ้างทำทุกอย่างพี่พอจะมีเงินเลี้ยงวันนะ
มันจะเลี้ยงไปได้ตลอดเหรอพี่มิ้ว ยังไงวันก็ต้องหางานทำเพื่ออนาคตของวันด้วย
ถึงจะเลี้ยงวันไม่ได้ตลอดแต่พี่ก็จะพยายามเพื่อวันนะ
ขอบคุณค่ะพี่มิ้ว วันรักพี่มิ้วนะ
พี่ก็รักวันสุดหัวใจเลย เออจริงสิเมื่อกี้พี่ไปส่งพนักงานบริษัท Lovely Family มาพี่เห็นป้ายรับสมัครงานด้วยนะวันลองไปสมัครดูสิ
จริงเหรอพี่มิ้ว เดี๋ยววันจะลองไปสมัครดูนะ ถ้าได้ชีวิตเราก็น่าจะดีขึ้นเนาะ รับสิ รับสิ พี่มิวเขารับวันเข้าทำงานแล้วนะ ต่อไปนี้อนาคตเราน่าจะสดใส วันนี้กลับไวไหม ฉลองไหนดี ฮะ ไม่ว่างเหรอ มีคนจ้างไปยกของ เสียดายจัง ไม่เป็นไร วันไปฉลองคนเดียวก็ได้ แค่นี้นะ ฮัลโหลพี่ไป วันได้งานแล้วนะ เป็นพนักงานขาย เงินเดือนก็หมื่นนิดๆ พออยู่ได้ พี่ไปเลี้ยงนะ อะไรอ่ะ วันเพิ่งทำงานเองยังไม่ได้เงินเดือนเลย พี่ไปเลี้ยง เจอกันค่ะ รักพี่ไปนะ
อุ้ยขอโทษนะครับผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์อยู่
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญไปห้องทำงานนะครับผมจะแนะนำให้พนักงานรู้จักครับ
ต้าหยิบแฟ้มให้หน่อย
อ่ะ
ขอบใจ อ้าวหัวหน้า
นี่คุณวันพนักงานใหม่ในตำแหน่งฝ่ายขายคุณวันครับนี่คุณออม
สวัสดีค่ะ
คุณกีตาร์
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณเฟิร์นผู้ช่วยผม
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คุณวันตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาจะได้สอนงาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้จัดการ
ครับ
กีตาร์บ่ายจัดคอมให้น้องวันด้วยนะ
ได้เลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณวันขายงานวันแรก
ก็ยังรู้สึกเขินๆเกร็งๆอยู่อะค่ะ
แต่ก็ถือว่าขายเก่งนะสำหรับมือใหม่
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะเออคุณวันครับเราไปหาอะไรกินกันไหมครับ
ยังไงก็ได้ค่ะผู้จัดการ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปร้านที่ผมไปกินประจำอร่อยมาก
โอเคค่ะ
คุณวันครับสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเอง
ค่ะ วันเอาง่ายๆก็ได้ค่ะ เป็นข้าวผัดกุ้งไข่ดาวค่ะ
พอไหมครับ
พอค่ะ
ถ้าไม่พอสั่งเพิ่มได้นะครับ เอคุณวันครับ คุณวันมาทานข้าวกับผมแบบเนี้ยแฟนไม่หึงเหรอครับ
เออ
อย่าบอกนะครับว่าสวยๆแบบเนี้ยไม่มีแฟน นั่นไงโทรศัพท์มาพอดีเลย
พี่ไป
แฟนชื่อไปเหรอครับ ผมเห็นคุณวันคุยกับเขาตลอดเลย
ฮัลโหลพี่ไป เดี๋ยววันโทรกลับนะ ถ้าเขาเป็นแฟนวันคุณบิ๊กจะไม่ให้วันร่วมงานเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับถ้าคุณวันมีแฟนผมจะได้หักห้ามใจครับ คุณวัน เหมือนเขาจะตื้อคุณเลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ
ขอตัวก่อนนะคะ ฮัลโหลพี่ไป มีอะไร วันทำงาน พี่จะมาจอแจอะไรเนี่ย ก็บอกอยู่ว่าไม่ว่างไม่ว่าง พี่ไป วันจะบอกอะไรให้นะ เลิกยุ่งกับวันได้แล้ว วันมีพี่มิวแล้ว สถานะเหรอ ที่ผ่านมานะ วันก็แค่เห็นพี่เป็นแค่คนคุย แล้วก็คนเลี้ยงข้าวเท่านั้นแหละ พี่โง่เองอะแค่นี้นะ
เรียบร้อยแล้วเหรอครับคุณวัน
ค่ะคุณบิ๊ก คุณบิ๊กคะ เมื่อกี้ที่คุณบิ๊กถามว่าเขาใช่แฟนวันหรือเปล่า วันขอตอบตรงนี้เลยนะคะ เขาไม่ใช่แฟนวันค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เขาเป็นแค่คนตามจีบวันค่ะ
แล้วถ้าผมตามจีบคุณวันบ้างล่ะครับ คุณวันจะว่ายังไงครับ
ไม่รู้สิคะ
อืมอย่าแกล้งสิ
พี่มิวสายแล้วนะ เดี๋ยววันไปทำงานไม่ทัน วันนี้ว่าจะแวะซื้อน้ำส้มไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยพี่มิวตื่นได้แล้วตื่น
แป๊บนึง
ตื่นได้แล้ว ตื่น
โหเนี่ยเหรอบริษัทที่วันทำงาน ดูดีนะ
พี่มิวกลับได้แล้วมั้ง
ทำไมอ่ะกลัวคนมาเห็นเหรอ
เปล่า พี่มิวจะได้ไปวิ่งวินไง
อ้าววัน
อ้าวผู้จัดการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้วันเห็นว่าผู้จัดการรักสุขภาพก็เลยซื้อน้ำส้มกับผลไม้มาฝากค่ะ
ขอบคุณนะ ไม่เสียแรงเลยที่ผมตามจีบคุณ
ยังคือเก่าอยู่บ่
เออ รู้จักวินมอไซค์คนนี้ด้วยเหรอ อย่าบอกนะ
ยังฮักกันอยู่บ่ให้ชัดเจนได้บ่
ว่ามาตามจีบคุณเหมือนกัน
ไม่รู้จักครับ
มันยากปานนั้นต
เขาเป็นแค่ลูกค้า ขอบคุณนะครับที่ใช้บิริการ
ยังห่วงกันอยู่บ่ยังแค่กันอยู่บ่บอกแน่ก็ได้ท้อใจสิขาดแล้วเด้นี้
พี่มิว
มันอักอยู่ในหัวใจ อยากได้คำตอบมือนี้
พี่ออมสวัสดีค่ะ พี่แฟนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
หัวหน้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ หัวหน้า ทำไมวันนี้มีน้ำส้มมาด้วยอะคะ แน่ อย่าบอกนะว่ามาฝากออม
ไม่ใช่หรอกครับ วันซื้อมาฝากผม
ว้าว
ว้า ว
อะไรกัน
หัวหน้าคะ อาทิตย์หน้าพวกเราจะจัดงานวันเกิดให้นะคะ
ขอบคุณครับคุณเฟิร์น
โอ๊ย ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะหัวหน้า ยังไงพวกเราก็ต้องใช้งบของบริษัทอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ตามใจแล้วกัน ยังไงก็อย่าให้เกินงบที่ตั้งไว้แล้วกันนะ
ค่ะหัวหน้า
ค่ะหัวหน้า ไม่เกินแน่นอนค่ะ
เฟิร์นเตรียมชุดมัสคอตด้วยนะ หัวหน้าเขาชอบแมว เตรียมด้วย
เตรียมมาฉันไม่ใส่นะ
ไม่ได้ให้เธอใส่ ไปจ้างรายวันเอาก็ได้
โอเค ได้ได้
อะไรกันวัน ทำไมต้องค้างอ่ะ กลับดึกแค่ไหนพี่ก็ไปรับได้
พี่หมิว วันบอกแล้วไง ว่าวันไม่อยากให้ใครเห็นพี่หมิว
ไม่อยากให้ใครเห็น หรือไม่อยากให้ผู้จัดการคนนั้นเห็น
คนไหน
คนที่ตามจีบวันไง
มันไม่เกี่ยวกันเลยพี่หมิว
อ๋อ ไม่กลับ จะไปนอนค้างกับมันใช่ไหม
พี่หมิว นี่ดูถูกวันเกินไปแล้วนะ อีกอย่างนะ วันจะไปนอนค้างกับใคร มันก็เรื่องของวัน วันได้ดีเพราะตัววันเอง ไม่ใช่เพราะพี่หมิว
วันพูดแบบนี้กับพี่เหรอ
ใช่ พี่ดูสารรูปตัวเองก่อน ขับวิน ว่างจากขับวิน พี่ก็ไปเป็นกรรมกร อนาคตของพี่มันอยู่ตรงไหน อย่าบอกนะว่าจะฝากไว้ที่วัน จะเกาะวันกินไปตลอดชาติหรือไง
วัน
เอาสิ ตบเลย เพราะว่าวันเนี้ยมันจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน
วัน หมายความว่าไง
เราเลิกกัน
เราแค่ทะเลาะกันไม่ใช่เหรอวัน วัน พี่ขอโทษวัน วัน
วันไปทำงานจริงๆนะพี่มิว
พี่รู้แล้ว พี่ขอโทษ ต่อไปนี้ พี่จะทำตามใจวันทุกอย่าง
พี่มิวเชื่อวันนะ วันรักพี่มิวคนเดียว อนาคตเรายังสดใสนะ
เรียบร้อย มา นี่แมวพันธุ์อะไรเนี่ย หัวหน้า
เฮ้ย มาสคอตแมว ขอบใจมากขอบใจมาก
เฟิร์นเราบอกให้ล็อกห้องไง
ก็เรานึกว่าเธอล็อกแล้ว
ว่าจะเซอร์ไพรส์หัวหน้าสักหน่อย
ป้าพนักงานข้างล่างเยอะแล้ว พร้อมยัง
ไปค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ หัวใจของวัน
ขอบคุณนะครับ
มาค่ะหัวหน้ามาถ่ายรูปกันค่ะ
มาค่ะ
ได้ครับ
มา หนึ่งสองสาม มาค่ะ
มาค่ะหัวหน้าเดี๋ยวหนูถือให้
หนึ่งสองสามชิดๆกันหน่อยค่ะ อีกรูปหนึ่งนะคะ
กอดเลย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 
กอดเลยกอดเลย หนึ่งสองสามหัวหน้าชิดหน่อยสิคะทำอย่างกับกลัวผู้หญิง
ใช่ใช่ชิดหน่อยสิคะ
ชิดเลยหัวหน้า หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลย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 
หอมเลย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 
เลย
ยังคือเก่าอยู่บ่ ยังฮักกันอยู่บ่ ให้ชัดเจนได้บ่ มันยากปานนั้นต
วัน ผมจะดูแลคุณนะ
ิ ยังห่วงกันอยู่บ
ค่ะพี่บิ๊ก
วัน
่ ยังแค่กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ได้
พี่มิว
เนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่ารักพี่คนเดียว
บ่ ใจสิขาดแล้วเด้
เนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่าอนาคตเราจะสดใส
นี
โหย
่
มันก็แค่ลมปากนางวันทอง
มันอักอยู่ในหัวใจ
พี่มิว
อยากได้คำตอบมือนี
พี่มิวคิดจริงๆเหรอ ว่าวันจะฝากชีวิตไว้กับ้พี่อะ
รู้สึกจังใดก็บอกมาตีสิได้บ่คิดหลาย
ในเมื่อวันเจอทางที่สดใสกว่า
บิ๊กนายจะเลือกคนแบบนี้เหรอมาเป็นภรรยา
โหยใครจะเลือกคนแบบนี้ล่ะเพื่อน มานั่งไหมเดี๋ยวช่วยถือ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะแล้วสองคนนี้รู้จักกันได้ยังไง
ก็หัวหน้ากับคุณมิ้วเขาเป็นเพื่อนกันไงล่ะ
ใช่เพื่อนซีเลยแหละเขาก็เลยวางแผนเพื่อนช่วยเพื่อนไง
ไปไหนครับ
เฮ้ยมิว
เฮ้ยบิ๊ก
เฮ้ย สบายดีเปล่าไม่เจอกันนานเลย
สบายดีเฮ้ยแต่งตัวดูดีนะเนี่ย
เออพอดีว่าได้เป็นผู้จัดการบริษัท แล้วแกขับวินแถวนี้เหรอ
อืมใช่
เฮ้ยมิว อย่าว่าอย่างง้นงี้เลยนะมาสมัครงานบริษัทเราไหมเดี๋ยวฝากให้
อืมไม่เป็นไรดีกว่าบิ๊กเราเกรงใจอ่ะ
เฮ้ยถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ
งั้นฝากแฟนเราเข้าไปทำงานได้ไหมพอดีเขาตกงานอยู่
สบายมากมาทั้งคู่เลยก็ได้นะ
ขอบใจมากนะบิ๊กเดี๋ยวเราจะบอกให้แฟนเราไปสมัคร
เออเฮ้ยไปส่งเราที่บริษัทก่อน
ครับครับ
เอ้ยมิว ฉันว่าแฟนแกแปลกๆนะเว้ย เอ่ยถึงคนชื่อไปบ่อยมาก ฮะ เป็นแฟนเก่ากันสมัยเรียนที่ตามจีบวันแล้วแกยอมได้ไง ฮะ จับไม่ได้คาหนังคาเขา เอางี้ เดี๋ยวฉันจัดการวางแผนให้
พี่บิ๊ก
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
พี่มิว
หยุดเลยขอบใจนะบิ๊ก ที่ช่วยเขี่ยปรสิตออกจากชีวิตฉัน
วันออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้ใครที่ทำเพื่อนฉันเจ็บฉันไม่ต้อนรับ
อะไรกันอะ
ออกไป เฮ้ยหมดธุระแล้วใส่มัดคอดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาแล้วร้อน
เออใส่เถอะ
จำไว้นะคะ การจับปลาสองมือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของความรัก เราควรหนักแน่น รู้จักหักห้ามใจ อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบนั้นทำให้ความสัมพันธ์ของเราแตกแยกนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน